สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับ คลิปวิดีโอวันนี้ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะฮะ เราทำรีวิวแบบ ลากยาวไป หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ทำรีวิวกันมาพักใหญ่ละ พอเราย้ายร้านมานี่ก็เข้าเดือนที่ห้าแล้วนะครับ สี่ห้าเดือนละเนาะ เราย้ายร้านมาอยู่ที่ใหม่นะครับ อาจจะดูแปลกตาจากคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไว้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้มาทั้งสองสีเลยทั้งสีดำแล้วก็สีชมพูนะครับ หน้ากล่องจะเป็นโมเดลจุดสี่ห้านะครับ ก็เป็นตัว Vorpal Bunny หรือ เจ็ดเก้าหก เอ เอ็ม นะครับ เจ็ดเก้าหก เอ เอ็ม จุดสี่ห้า บี เค กับ เจ็ดเก้าหก Pink นะครับ อ่ะ แกะ สิ่งที่ได้เพื่อนๆจะได้กล่องแบบนี้ครับ กล่องพลาสติกแบบนี้ นะครับ กล่องพลาสติกกล่องหิ้วแบบนี้นะ แล้วก็มีโฟม ดันทรงข้างในนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตแกะอีก ขออนุญาตแกะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง จะได้ไปพร้อมๆกันเลย นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ แมวผมครับ หลับทั้งวันเลยนะ วันนี้ไม่รู้ไปกินอะไรมานะฮะ หลับอีกแล้วครับ เจ้าถุงเงิน อ่ะ โอเค นี่ครับเพื่อนๆครับ ภายในกล่อง จะได้โฟมดันทรงมาแบบนี้นะครับ ตัวปืนมีสีชมพู แล้วก็สีดำนะครับ สินค้า ในราคาทั้งสีชมพูและสีดำตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆได้เลยครับ ราคาเท่ากันนะครับ ราคาตัวปืนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ในกล่องอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกสูบนะฮะ ให้มาเหมือนกัน แล้วก็ไม้ทำความสะอาดลำกล้องให้มาเหมือนกันนะครับ เป็น ตัวเอาไว้ล้างทำความสะอาด หรือว่าไว้ดันลำกล้องเวลาลูกติดนะครับ ลูกที่ยิงไปแล้วไม่ควรจะเก็บมายิงอีกนะครับ ตัวปืน สีชมพู นะครับ สีดำ สามพันห้าร้อย เท่ากันนะ อุปกรณ์ที่ได้มา เหมือนกัน ตัว ลำกล้องมันจะมีจุกตัวนี้ครับ ขออนุญาตแงะนิดนะ โอ้ ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยนะครับ เป็นตัว จุก safety นะครับ ที่โรงงานเขาใส่มา นี่อ่ะต้องดันสไลด์ก่อน ขึ้นสไลด์ก่อนอ่ะแล้วก็ดันจากตรงนี้ อ่ะโอเค ออกมาละนี้นะครับ โรงงานใส่มา ตัวที่เห็นด้านหน้าลำกล้องตัวนี้นะครับ มันเป็นเหมือนกับเลเซอร์นะ แต่จริงๆแล้วคือมันทำทำมาให้ดูสวยงามนะครับ มันใช้งานจริงอะไรไม่ได้นะฮะ มันเป็น แค่อุปกรณ์ที่ทำใส่เข้ามาให้มันดูเหมือนเลเซอร์ดูสวยงามนะครับ ตัวปืนจริงๆแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวเจ็ด ตัวเจ็ดเก้าหกที่มันเป็นตัวจุดสี่ห้าหรือตัว ดีโทนิกนะครับ จะคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ รุ่น เอ เอ็ม จุดสี่ห้า หรือ Vorpal Bunny น้ำหนักตัวปืน แปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่ง นะครับ หรือประมาณ แปดร้อย กับอีกสอง กรัม แปดหนึ่งแปด อ่ะ เฉลี่ยก็คือประมาณ แปด ขีด นี่คือน้ำหนักตัวปืนกับแมกกาซีนแล้วนะครับ แมกกาซีนแล้ว แมกกาซีนก็เป็นแมกกาซีนทรงไซส์จุดสี่ห้ามินิตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่บรรจุอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด นัดประมาณนี้นะครับ สีชมพูก็น่ารักนะ ตัวนี้เพื่อนๆลองสังเกตดู มีเขาเรียกว่ามีตัวส้นแม็กแต่งมาให้ ปุ่มปลดแม็กก็เป็นปุ่มปลดแม็กแบบแต่งมาให้นะครับ มีตัวชุดครอบหน้าหรือชุดเลเซอร์นะครับ ที่มันแต่งมาเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก แล้วก็ตัวลำกล้องปืนนะเป็นสีดำอลูมิเนียมนะครับ สไลด์อลูมิเนียม เฟรมล่างอลูมิเนียม มี safe สำหรับคนถนัดมือซ้าย และคนถนัดมือขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ ขวาอย่างนี้นะขวา แล้วก็ซ้ายแบบนี้ สังเกตดีๆนกก็เป็นนกแบบทรงทรงเหลี่ยมนะ นกแต่งนะศูนย์หน้าศูนย์หลัง ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่มันเจ๋งตรงที่ว่ามันทำสีชมพูมาด้วยอย่างนี้นะฮะ <laughs> ท่านพ่อบ้านที่ต้องการให้คุณภรรยาไปเล่นปืนด้วยก็ซื้อสีชมพูติดให้เขาสักกระบอกก็ได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับอ่ะลืมพูดเรื่องอุปกรณ์เพื่อนๆครับ เนื่องด้วยปืนมันราคาเท่ากันเนาะ ดังนั้นอุปกรณ์ชุดนี้ปกติมันจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แก๊สกระป๋อง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกถุงหนึ่ง สี่พัน นัดนะ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ซิลิโคนกระป๋องหนึ่งเนี่ย สองร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ แล้ว speed loader ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นชุดหนึ่ง เก้าร้อย แล้วก็จะมีค่าส่งอีก ชุดนี้จะมีค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพัน แต่วันนี้ถ้าซื้อพร้อมปืนนะครับ เพื่อนๆครับ แก๊สเอาไป สองร้อยห้าสิบ ลูกเอาไป สองร้อย อ่าเนี่ยไปซิลิโคนไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้เอาไปร้อยเดียวนะ เซตนี้ทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดร้อย นะ แล้วก็บวกค่าส่งไปอีกร้อยหนึ่งจะเท่ากับชุดนี้ แปดร้อย บาท เพื่อนๆเอาชุดนี้ แปดร้อย บาทมาบวกกับ สามพันห้าร้อย นะครับ จะได้อยู่ชุดพร้อมเล่นที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ก็คือได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทีนี้ใครอยากได้แต่ปืนก็บอกได้ครับ ก็ สามพันห้าร้อย ค่าส่งเอาร้อยเดียวนะครับ ใครจะซื้อแต่ปืนแก๊สลูกก็บอกได้ครับ ขายเหมือนกันนะ วิธีการสั่งซื้อเพื่อนๆต้องนะครับ อายุอันดับแรกนะ ตามกฎของกรมการปกครองนะ ผู้ที่เล่นปืนบีบีกันหรือครอบครองสิ่งเทียมอาวุธจะต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ถ้าเป็น blank gun จะต้อง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ก็น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ แล้วอยากได้ปืนบีบีกัน ท่านต้องอายุนะครับ สิบแปด ปีขึ้นไปก่อนนะ อันดับแรกนะ แต่ถ้าเกิดยังต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วอยากได้ น้องๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นผู้ซื้อให้นะครับ วิธีการซื้อออนไลน์ก็เพื่อสามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น สามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ Facebook เพจของที่ร้านพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่าห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี แกนลำปาง หรือจะแอดไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็ใส่ ไอ ดี เข้าไป ไอ ดี ไลน์เป็น แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน shop นะครับ เพื่อนๆสามารถ แอด เอ็ม โฟร์ บี บี กัน shop เข้ามาคุยกับพวกเราได้ ง่ายสุดอย่างที่บอกแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีทุกอย่างปรากฏขึ้นให้เพื่อนๆเห็นนะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ มาวิธีการเล่น ตัวปืน อ่ะเอานี้ก่อนดีกว่า วิธีการถอดก่อนดีกว่า ตัวปืนนะครับ มัน จะบอกไงฮะตัวปืนมันเป็นตัวปืนที่เขาเซตมาเนาะเนี่ยลองดูนะเวลาถอดนะมันเป็นอย่างนี้นะ เราดันมาให้เวลาหมดลูกมันจะค้างตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาถอดก็ ดันมาให้ตรงตรงนี้แล้วก็กดคันค้างสไลด์ตัวนี้ออก นะครับกดออกปุ๊บแล้วดึง ดึงคันค้างสไลด์ออกมานะครับแล้วปล่อยสไลด์ ปุ๊บเห็นไหมมันจะออกไม่ได้มันติดดังนั้นเราจะต้องคลายอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ คลายนะคลายหกเหลี่ยม เคยมีคนถามว่าเออมันปรับ hop ยังไงมันมันมันจะต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมครับเพื่อนๆครับรุ่นนี้อาจจะยากนิดนึงนะ ใช้ประแจหกเหลี่ยม คือคนเล่นปืนอาจจะต้องมีพวกชุดประแจแบบเนี้ย สามารถหาซื้อทาง Shopee อะไรก็ได้นะครับชุดหนึ่งก็ไม่แพงครับประมาณผมซื้อตัวนี้น่าจะร้อยห้าสิบมั้งชุดตัวนี้นะ ซื้อใน Shopee นะแต่ต้องขออภัยนะครับว่าร้านเราไม่สามารถขายใน Shopee ได้แล้วเมื่อก่อนอะยอมรับว่าเคยแต่ หลังๆที่เกิดเหตุการณ์นะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือร้านทุกร้าน นะครับที่เคยขายพวกบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธแบบนี้บน Shopee หรือ Lazada ถูกถอดออกหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีร้านไหนได้ขายบน Shopee และ Lazada อีกนะครับดังนั้น เราก็กลับมาขายบนเว็บไซต์ของเรานะครับหรือมาขายบน ไลน์ แอดหรือ Facebook เหมือนเดิมนะครับ อ่ะขันน็อตออก ขันน็อตออกก่อนนะ อาจจะแลดูลำบากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ จะปรับ hop ปืนตัวนี้นะแต่ก็ไม่ยากนะครับก็คือคลาย อ่ะออกละ นี่คลายน็อตสองตัวนี้นะครับเอาน็อตออกมาก่อน แล้วก็ง้างออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาออกแค่นี้ครับมันเป็นแค่ หน้ากากสวมรุ่นนี้นะหน้ากากสวมนะ อ่ะ พอถอดออกมา ตัวปืนจริงแล้วมันก็คือตัวจุดสี่ห้าดีโทนิกเห็นไหมพอเราถอดค้างค้างสไลด์ออก แค่นี้ ออกได้เลยทีนี้ เราก็จะเห็นเรือน hop วิธีการถอดมาถอดมาทำไมถอดมาปรับ hop ครับเวลาเพื่อนๆยิงแล้วมันมุดลงนะครับมุดลงก็ให้ดันไปด้านหลัง นะครับแต่ถ้ายิงไปแล้วมันเหินยิงไปแล้วมันเหินขึ้นก็ดันไปด้านหน้านะครับแต่เดี๋ยวผมจะปรับมาประมาณตรงนี้โดยทั่วไปผมจะปรับอยู่ประมาณนี้ นะประมาณสัก ห้านาฬิกานะครับอ่ะโอเคไหนๆก็ถอดละขออนุญาตใส่ซิลิโคนหล่อลื่นนะครับ วิธีการถอดปรับ hop หรือวิธีการถอดเช็คภายในหรือเปลี่ยนลูกสูบนะครับหรือว่าใส่ซิลิโคนนะครับ ลูกสูบตัวที่แถมมาเนี่ย ในกล่องมันจะแถมตัวนี้มาหนึ่งลูกใช่ไหมครับลูกหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะมันคือตัวนี้ครับนี่ลูกสูบลูกนี้ นี่นะครับ ถ้าเกิดเวลามันเสียส่วนใหญ่เราจะเจอว่าขาตรงนี้มันหักเพราะว่ามันเอาไว้เตะ เตะลูกจากปากแม็กอย่างนี้นะครับ คือสไลด์มันจะถอยอย่างนี้นะเตะลูกขึ้นตรงชุดเรือน hop นะครับบางทียิง ไปบ่อยๆอาจจะหักหรือไปเก็บลูกที่ยิงแล้วมายิงอาจจะขาหักนะก็เอาลูกสูบที่เขาแถมมา ในกล่องตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับอ่ะโอเค วิธีการถอดออกมาแล้วก็มาใส่เช็คใส่ซิลิโคนใส่อะไรอย่างนี้นะครับเมทาแนนเสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบกับ ชเดะอย่างนี้นะครับ ปลด safe ลงก่อน เมื่อกี้เราถอดออก เราถอดออกรูนี้ใช่ไหมเวลาเราใส่เราก็ใส่รูนี้ครับ โป้งเข้ามาให้ อ่านะครับ โอเคนี่ครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนเลยนะครับ แล้วก็ ประกอบกับ ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะมีน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวเมียตัวนี้นะครับ น็อตตัวเมียอยู่ตรงนี้นะครับมีนี่หนึ่งตัวแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับใส่จากช่องด้านบนขึ้นมา แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ วาง วางตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับวางให้มันเข้าเสมอโก่งไกลแบบนี้นะครับ แล้วก็ ประกบ ชุดเลเซอร์เข้าให้อ่าแบบนี้ พอเข้าล็อกเสร็จปุ๊บก็ไม่ยากครับ ขันน็อตล็อกครับ ขันน็อตล็อกก็เหมือนเดิมครับหกเหลี่ยมหมุน บางคนอาจจะเป็นประแจดาวนะครับประแจพวก เบอร์ เอ็ม หก M อันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ เอ็ม สิบ นะครับเอามาขัน อ่ะเรียบร้อยละเอาให้ตึงมือพอ เขาไม่บอกเบอร์นะ อึ๊บอ่ะแค่นี้นะครับล็อกละ ยากไหมไม่ยากเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิงทดสอบนะครับ ถ้าไม่ถอดถ้าไม่ถอดก็ฉีดตรงนี้ครับ ก็ฉีดจากภายนอกก็ได้ครับ ก็ค้างสไลด์ไว้ ค้างสไลด์ไว้แล้วก็ฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีประแจหกเหลี่ยมเนาะเพราะว่ายิงดูแล้วโอเคฮอปดีนะครับ ผมไม่ได้ฉีดตรงเรือนฮอปนะผมฉีดตรงด้านข้างสไลด์นี่นะครับ พยายามอย่าฉีดเข้าไปในเรือนฮอปตรงนี้นะครับถ้าฉีดตรงนี้บางทียิงไป แรกๆลูกอาจจะไปแบบไม่มีทิศทางเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ ตัวปืนพอใส่ซิลิโคนแล้วเป็นไงครับ สวยงามเลยนะ อ่าประมาณนี้ คลิปวิดีโอของผมนะครับเป็นการทำคลิปวิดีโอแบบเรียวๆเนาะเราไม่มีการตัดต่อเราใส่กันสดๆตรงนี้เลยนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ดูแล้วยาวนิดนึงนะแต่ผมอยากจะบอกว่าเราทำรีวิวแบบค่อนข้าง น่าจะให้ข้อมูลแบบ ทั้งหมดอะ ชัดเจนที่สุดละนะครับ ก็มีหลายคนที่ดูคลิปผมนะแต่บางคนก็อาจจะกอข้ามๆไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ผมใส่ที่ตัวแมกกาซีนละ ขออนุญาต เดี๋ยวเรามาใส่แก๊สเนาะ แล้วเราไปยิงทดสอบกัน วิธีการเติมแบบนี้ผิดนะครับ แบบนี้ผิดนะ แบบนี้ผิดนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการเติมต้องเติมแบบนี้ครับ ดูนะครับ วิธีการเติม นะฮะ แก๊สจะเข้าเยอะมาก วิธีการเติมก็ วิธีที่หนึ่งนะ กดยาวๆแบบนี้เลย เวลากดไม่ต้องโยกหัวแบบนี้นะครับ คือกดลงไปแล้วโยกหัวแบบนี้ แกนวาล์วหักได้นะครับ เวลาเติมเติมตรงๆกดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ นับในใจสัก ห้าถึงสิบ วินาทีก็ได้ อันนี้เต็มแล้วนะครับ หรือวิธีการเติมอีกแบบหนึ่ง ขออนุญาตเช็ค มีแก๊สเนาะ วิธีการเติมอีกแบบหนึ่งคือเติมแบบนี้ครับ อันนี้มีแก๊สข้างในแล้วผมเคลียร์แก๊สแล้วนะ หมายความว่าผมเช็คว่ามีแก๊สโอเคนะครับ แก๊สเข้าไม่รั่ว วิธีการเติมที่ถูกต้องอีกวิธีหนึ่งนะครับ กดลงไปตรงๆ ปล่อย ปล่อยให้มันเด้งขึ้นมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อย ทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักห้าครั้งก็เต็มแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมา วิธีการใส่ ลูกที่แมกกาซีนนะครับ เปิดถุงมาเพื่อนๆเอาลูกกระสุนปืนใส่เข้ามาใน speed loader ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ได้อยู่ เก้าสิบ นัด นะครับ เก้าสิบ นัดนะ ถามว่าถ้าไม่มี speed loader ใส่ลูกแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลายัดแบบนี้ระวังปากมันแตกนะ ปากตัวหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบนะครับ หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ แต่ทีนี้มันทีละเม็ดอะนะครับ ถ้าเร็วก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับประมาณนี้ แล้วเขี่ยให้มันเป็นสลับฟันปลาสองแถบแบบนี้นะ ถ้าไม่ลงก็เขย่าให้มันลงก่อนนะ บางทีผมใส่เขาเรียกว่าใส่ลูกเข้าไปใน speed loader เยอะเกินไปนะครับ มันทำให้ ลูกมันขี่กันไม่ยอมลงลงหลอดนะครับ ต้องเขย่าเขย่ามันนิดนึงนะครับเวลามันกดแล้วไม่ลง จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เรียบร้อยละ มาเรามาดูความแรงกันครับ ตัวปืน ผมบอกระบบไปแล้วเนาะ มี safe สำหรับคนถนัดมือซ้ายมือขวาเนาะ safe ก่อนนะครับ มาดูความแรง ผมว่าน่าจะประมาณสักสองร้อยห้าสิบบวก ดูแล้วนะ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสามสิบแปด โอเค สองร้อยสามสิบบวกนะครับ สองร้อยสามสิบบวก สีดำ สองร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้ error นะฮะตัวบนนะผมน่าจะยิงโดนเซ็นเซอร์มัน สองสี่เจ็ด สองห้าศูนย์ สองห้าสอง สองห้าหนึ่ง สองสี่เจ็ดก็ประมาณสองร้อยสามสิบบวกถึงสองร้อยห้าสิบความแรงนะครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็นเนาะ ปืนมันก็ประมาณนี้นะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ หมดละแก๊สหมดละ <laughs> คือผมไม่ได้ใส่แก๊สไว้เยอะนะครับตัวสีดำอาจจะใส่ไปนิดนึง คือเล่นไปสักพักครับแก๊สมันจะสอนเรานะครับว่ามันเติมแค่ไหนเต็ม เราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อเติมประมาณนี้เต็มเติมประมาณนี้นะครับแต่โดยทั่วไป ประมาณสองแม็กหมด โดยทั่วไปก็คือ ปืนพวกนี้นะครับ มันจะ ยิงประมาณเฉลี่ยแล้วแก๊สหนึ่งกระป๋องอ่ะจะอยู่ประมาณ สองพัน นัด ลูกหนึ่งถุงอ่ะมี สี่พัน นัดก็โดยโดยเฉลี่ยก็คือลูกหนึ่งถุงนี่จะใช้แก๊สประมาณสองกระป๋องนะครับ ตัวปืนเป็นบนล่างเป็นสไลด์โลหะเราก็สามารถ ใส่แก๊สแรงได้เลยนะครับอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นแก๊ส สิบสอง เค จี นะครับ เค จี นะจริงๆแล้ว มันมีแก๊ส สิบสี่ เค จี ก็มีนะ จะแรงกว่านี้ ความหมายคือแรงดันมันแรงกว่านี้ก็มีขายเหมือนกันนะถ้าจะเอา สิบสี่ เค จี ก็บอกแต่ที่เราจัดให้เป็นชุดแก๊สกระป๋อง สิบสอง เค จี ผมว่ามันก็ แรงค่อนข้างโอเคแล้วนะเพื่อนๆนะตัวนี้ยิงค่อนข้างสนุกแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบตัวสีชมพูหรือชอบสีตัวสีดำก็สามารถ แคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็ แจ้งทางแอดมินได้เลยว่าอยากได้สีไหนนะครับ ผู้ซื้อต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับทักมาในแชทเอาตัวนี้แล้วก็ทางร้านจะให้ท่านส่งบัตรประชาชนให้เราก่อนใบหนึ่งนะครับก็คือเป็นสำเนาเนี่ยแหละครับเซ็นกำกับใช้ในการซื้อปืนบีบีกันเท่านั้นแล้วถ่ายรูปส่งมา และทางร้านก็จะให้เลขบัญชีของบริษัทนะครับห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันโอนเข้ามานะครับตกลงราคากันได้ว่าเอาอะไรบ้างไม่เอาอะไรบ้างก็โอนเข้ามานะครับท่านใดที่ ซื้อสินค้าแล้วต้องการเอกสารใบกำกับภาษีก็แจ้งได้นะครับโดยทั่วไปทางร้านก็จะออกเป็นแชทแล้วก็เป็นใบเสร็จให้นะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักหาร้านเราได้ตลอดเนาะวิธีการดูแลรักษาก็เป็นบริการหลังการขายให้ปืนมีปัญหาติดขัดรั่วอะไรตรงไหนยังไงก็สามารถส่งกลับมาให้เราได้ถ้าซื้อกับเราเราก็ดูแลปืนที่เราจำหน่ายที่ร้านคือปืนที่ร้านที่เราขายไปทุกกระบอกเราก็จะมีการ service ดูแลให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อกับเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจ็ดเก้าหก เอ เอ็ม หรือว่า Vorpal Bunny สีดำและสีชมพู ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามชมกันนะครับ จนจบนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แมวตื่นแล้ว เออ